สวัสดีครับ เราจะมาเล่นเกมแล้วสองนะคะ เราจะมาหาอยู่ในด่านนี้กัน ไปเริ่มกันเลย น็อต แล้วมันอะไรล่ะ จะไปรู้ได้ไง มดตัวรู้วะ แก มัสตาร์ด เจโนนี้ สายสิง ซูซูกิ อะไรอีกนะ ยาฮู โซนี่ คุณซีบีเจอีที่น้องตกตบดาอิวติ เดนเน่อันนี้ นั่ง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  สตาร์บัค PUMA แล้วก็มีอะไรอีกนะ จะมีอะไรอีกล็อกส์ R O R O ล็อกส์ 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 ต้องเป็น X บ๊ายบาย see you tomorrow บ๊ายบาย สามารถดาวน์โหลดแอป โลโก้ Q2 ได้เลยนะ แล้วก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ก็บ๊ายบาย ไปเริ่มกันเลย แล้วก็กด เราไปหา บ๊ายบาย บายบาย บายบาย See you tomorrow. Bye bye. Bye bye. See you tomorrow. Bye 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 bye. See you tomorrow. ใครอย่าลืมกดติดตามมาที่นี่ได้ละเลยนะ ที่เข้ามา สามารถกดติดตามได้เลยนะ ที่อ่อน channel pangton นั่นเองที่ LANE นะ ก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย แล้วก็เดี๋ยวต้องหาทางให้หมดก่อน เนี่ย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  Bye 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 bye. Bye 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 bye. See you tomorrow. อันนี้นะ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  Bye bye. See you tomorrow. Bye bye. ไปดูกันเถอะ.